โยโอเคนะผม สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft เสียงผมอาจจะดูนิ่งๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่รู้อ่ะ วันนี้อยู่ในหน้า Minecraft ของเรานะครับ คือตอนแรกผมคิดว่าผมจะเล่น UHC Run แต่คลิปนี้ก็น่าจะเล่น UHC Run แล้วดูจากลักษณะนะครับ พอดีว่าผมมาดูตรงนี้ครับ เรามาดูตรงนี้กัน New Bed War Item แปลว่ามีไอเทมใหม่ใน Bed War นะครับทำให้ผมคิดว่าเราควรที่จะเข้าไปไหม แต่อืมบางทีผมก็ว่าไม่ควรเข้าไปดีกว่า เพราะว่าเล่นคนเดียวมันจะโอเคเหรอวะ แต่ค่อยหาทีมหาเพื่อนหาเพื่อนหาอะไรมาเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็ Ender Game Ender Game Kit Shadow เป็น kit ที่น่าลองครับ แต่อ่าเราไม่เป็นไร โอเคสำหรับเดี๋ยวคนถามนี่ Resource Pack อะไร Yeah นี่ครับ <laughs> มันกลับมาแล้วครับ Infinite อ่า วี ห้า ของผมนะครับ คือผมไม่ได้ edit ต่อนะ อันนี้คือก็ไม่ได้ใช้ โอเค เราไปเล่น UHC Run กันโอเค กด UHC Run โอเคนะผมก็ตอนนี้อยู่ในล็อบบี้แล้วคือเดี๋ยวรอคนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอพูดอะไรนิดนึงนะสำหรับคนที่เข้ามาดูณตอนนี้นะครับผมผมขอให้คุณทำอะไรนิดนึงโอ้โหแมวผมลองนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวจะมีหน้าจอขึ้นมาจะเป็นวิธีการกดนะครับ ก็คือว่าไปกดลิงก์ Twitch ของผมนะครับผมแล้วก็จะมีมันจะขึ้นหน้าต่างแบบเนี้ยนะผมให้กดแล้วก็กดหัวใจนะครับ แล้วก็กดหัวใจให้เป็นสีเขียว คือเอาดูดูตามนะครับ ดูมันจะเป็นวิธีอยู่อะครับเนี่ยมันจะขึ้นกลางจอตรงนี้แหละนะครับผมก็กดแค่นั้นพอจะได้รับรู้ว่าผม live stream เมื่อไหร่นะครับ ก็นั่นวิธีการดูว่าผม live stream เมื่อไหร่ แล้วก็มันจะแจ้งเตือนนะ อะไรประมาณนั้นก็โอเค ยินดีต้อนรับเข้ากับใน UHC Run หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น UHC Run มานานพอสมควรหมายถึงว่าทำเป็นซีรีส์นะครับ นานพอสมควรเลยหายไปกี่วันวะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปแล้วกันนะครับ คือหลายหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ไอคลิปนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนสำหรับซีรีส์ UHC Run เนี่ยผมไม่มีทางทำแยกให้เป็นซีรีส์แบบปกติ หมายถึงว่าเป็นซีรีส์ที่มาตัดต่อแบบหมายถึงแบบแบบยังไงอะเป็นเป็นเป็นวงเล็บ Minecraft วงเล็บ UHC Run อะไรผมไม่ อันนั้นคือแยกกันนะครับ อันนี้คือซีรีส์เป็นซีรีส์ที่แบบว่าอาจจะแบบว่า real คือ real นี่ณที่นี้หมายความว่าไม่ไม่ค่อยมีการตัดและคลิปก็จะประมาณ ยี่สิบ หรือ สิบห้า นาทีขึ้นไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็สำหรับคนที่ถามว่าตอนนี้ใช้ความเร็วเมาส์เท่าไหร่ ตอนนี้ใช้ เก้าสิบห้า นะครับ โอเค แล้วก็จะมีคนดราม่านะครับ หลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับฝีฝีมือนะครับ ผมต้องบอกนะตรงนี้ก่อนว่าผมไม่ได้เล่น Minecraft ประจำเหมือนเมื่อก่อนตอนที่ผมเอ่อเล่นพวก UHC Run เมื่อก่อนที่ผมติดเอาง่ายๆคือเมื่อก่อนผมติดเอา Minecraft มากๆนะครับ แบบว่า ตอนนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่ผม ยังคิดไม่ค่อยได้ครับ แบบว่าเราควรที่จะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวอะไรเล่นอะไรให้อย่างแตกต่างอะไรประมาณนั้น ก็คือตอนนั้นยังไม่รู้ ก็ตอนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะพอคิดได้บ้างแล้วนะครับ จริงๆผมก็อยากจะไป stream ที่นู่น เลยนะครับ แล้วก็ลงคลิปที่นู่นเลย แต่ที่นู่นหมายถึง Twitch นะครับ แต่ว่าก็จะมีคนบอกว่า Twitch มีดีอะไรนะครับผม ก็ โอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Twitch กันดีกว่านะครับ Twitch มีดีอะไรนะครับผม Twitch นะครับผม หลายคนยูทูบเบอร์หลายๆคนที่เข้าไปอยู่ที่นู่นเพราะว่ารายได้มันคงที่นะครับ ก็สำหรับอ่า YouTube เนี่ยก็จะแล้วแต่วิวแล้วแต่อ่าโฆษณาระหว่างช่วงอะไรประมาณนั้นที่ผมพูดไปนะครับ รายได้คงที่ไม่เหมือน YouTube ที่ YouTube เราต้องอ่าทำยอดวิวให้มันอ่า ถึงแล้วถึงจะได้อ่าเงิน นะครับผมอย่างเช่นผมทำวันหนึ่งได้ สมมตินะผมทำได้ ร้อยห้าสิบเหรียญ คราวเนี้ยมันก็จะมีบางวันอยู่ที่ร้อยเหรียญร้อยเหรียญร้อยเหรียญเก้าสิบเหรียญมันก็จะสลับกันไปแบบมาเนี้ย นะครับผมแต่ Twitch เนี่ยคือมันมันแบบว่ารวมรายได้เลยไงรวมรายได้สมมติว่าผมได้แสนหนึ่ง ก็คือเดือนนั้นก็ได้แสนหนึ่งแสนหนึ่งไปตลอดเลยอะไรประมาณนี้แต่จะมีตัวผมจะบอกว่าผมไม่ได้เงินตอนนี้จาก Twitch นะครับยังนะครับคือตอนนี้ผมยังไม่มี อ่าปุ่ม sub ยังไม่มี คือตอนนี้ไม่เป็นยังไม่เป็น Twitch อย่างทางการอะง่ายๆคือแค่ไป stream ในนั้นเพื่อเรียกฐานคนดูไปดู stream ที่นั่นนะครับประมาณนั้นก่อนตอนนี้ผมคิดประมาณนั้นนะ แล้วก็ยังไม่ได้ ย้ายไปอยู่นู่นนะครับแล้วก็จะมี อ่าลิขสิทธิ์นะครับ Twitch เนี่ย ลิขสิทธิ์ของ เพลงเนี่ยมันจะตัดไปเลยนะครับคือหมายถึงว่าสมมติคุณไปดูย้อนหลังของอ่า stream นั้นก็ Twitch ก็จะทำการตัดเสียงไปเลยเหลือแค่ภาพจะได้ยินจะได้ดูแค่ภาพนะครับ ก็จะมีภาพขึ้นอย่างเดียวแต่ไม่มีเสียงนะครับผมเพราะว่าอ่าตรงส่วนนั้นตรงช่วงเวลานั้นอ่าคลิปโดนติดลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ ตอนนี้ Twitch มี รู้สึกจะเป็นระบบอัพคลิปมาน่าจะมานานแล้วแต่มันยังเป็น beta อยู่นะครับ ระบบอัพคลิปนะผมเป็นระบบที่คล้ายๆกับ YouTube เนี่ยแหละแต่ว่ายังไม่มีการกดไลค์การให้เรตติ้งคลิปนะครับก็เอาเป็นว่า ในเร็วๆนี้ก็จะมี นะน่าผมคิดว่าน่าจะมีนะอาจจะมีคล้ายๆกับ YouTube เนี่ยแหละแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าอีกไม่นานแน่ๆ นะครับส่วน YouTube เนี่ย YouTube ก็จะมีระบบโพสต์มาใหม่นะครับตอนนี้ก็ YouTube หลายคนก็ไปไป stream ที่นู่นแต่ว่าลงคลิปใน Twitch นะครับผมตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าใน Twitch เนี่ยมันจะมีตอนที่เขียนเขาเรียกว่าอะไรเซ็นสัญญากับ Twitch เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าอ่า Twitch จะต้อง ให้ stream ที่นู่น แล้วก็ที่เดียวหรือว่าผมไม่รู้ว่าประมาณว่า stream ที่นู่นอย่างเดียว ลงคลิปที่นู่นที่ Twitch อย่างเดียว ไม่ไม่ต้องมา YouTube แล้ว อาจจะแบบกีดกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมไม่หรอกมันอาจจะใจร้ายใจดำเกินไปปะเนาะอาจจะคิดประมาณ <laughs> มันมันเกินไปไหมบางทีผมคิดว่า <laughs> อาจจะไม่ใช่หรอกครับ แต่ผมก็คิดคิดนะมองว่า ก็แล้วก็จะมีคนรู้บ้างแล้วนะครับว่าผมลงคลิปใน Twitch เร็วกว่าใน YouTube หนึ่งคลิปนะครับสำหรับคนที่ไปดูในในเอ่อ Twitch เนี่ยจะรู้นะครับว่าผมเนี่ย stream แล้วก็ลงคลิปที่นู่นก็คือว่าคลิปเนี่ยมันจะมันจะมีเยอะกว่าอ่า YouTube หนึ่งคลิปนะครับ ประมาณนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเอายี่สิบเอ็ดโอ้โห ผมคิดว่าผมควรจะหาวัวหาหมูเนี่ยนะครับ เร็วกว่า YouTube หนึ่งคลิป ก็คือสมมติว่าผมลง UHC Run อันเนี้ยแปลว่าคลิปต่อไปเนี่ย คลิปครับหมายถึงแบบคลิปอะไรดีวะ อืม คลิป อย่างเช่นคลิป อ่ะ ต่อไปเป็นคลิป Murder สมมติว่าเป็นคลิป Murder อ่ะ ก็คือว่าผมลงนะครับ ลงอันนี้ แล้วก็ลง Murder แต่ YouTube ยังไม่มี Murder เข้าใจปะคืองงไหม คือผมลงคลิปเนี่ยปุ๊บ ในอยู่ใน YouTube เนี่ย แต่ว่าในใน Twitch เนี่ยมี Murder แล้ว สมมตินะ แต่ว่าผมยังไม่ได้อัด Murder นะ ผมยังไม่มีแผนที่จะอัด Murder ตอนเนี้ยโอเคอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือ Twitch ตอนนี้ก็จะผมคิดว่าผมต้องนำเฮ้ย แล้วผมจะเอาธนูมาทำไมวะ ผมต้องนำ YouTube ไปหนึ่งหนึ่งคลิป จะได้แบบว่าอ่าแต่มันก็เหมือนว่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรรัดงานตัวเองอะเหมือนว่าว่าเฮ้ยกูต้องรีบทำคลิปนี้นะ เพราะว่าลงคลิปนู้น แล้วก็ถามว่าทำไมทำทำแบบนี้อ่าเพราะว่าอยากให้ใน Twitch มันโตนะครับ ตอนนี้ผมอยากให้ได้แบบมีผู้ติดตามในตอนนี้มันประมาณ สองพัน ผมอยากให้มันมีสักอืมสี่สี่พันห้าพันแล้วคนดูคงที่นะครับ คนดูใน Twitch เนี่ยประมาณ อืมสักสองร้อยคงพอนะ แล้วก็จะมีถามว่าเออเนี่ย YouTube มันดีกว่าทำไมไม่เออจริงๆมันก็ดีกว่านะครับ การที่ stream ใน YouTube เพราะว่ามันก็คนดูก็เยอะใช่ไหมแล้วก็ง่ายด้วย อันนี้อันนี้ผมผมไม่ได้หนีนะครับ ผมไม่ได้หนีไป Twitch เลยนะครับ ผมก็ยังอยู่ YouTube เนี่ยแหละ ก็จะมีคนบอกว่าเออพี่มึงทำไมทำตัวแบบนี้วะมึงโตมากับ YouTube นะทำไมมึงหนีไป Twitch เออจริงๆมันไม่เกี่ยวกันนะครับ มันไม่เกี่ยวกัน เราควรที่จะหาที่อยู่เขาเรียกประมาณว่ามันอาจจะแบบว่าไม่ไม่ YouTube เนี่ยมันอาจจะไม่แน่นอนไม่คงตัวเขาเรียกใช่ใช่อาจจะเรียกว่าไม่ไม่ไม่แน่นอน ว้าวว้าวโอเคโอเคม็อบเยอะมากครับผม ม็อบเยอะมากเลย นะครับเราควรที่จะหาฐานคนดูเพิ่มหาที่อยู่ที่ มัน Twitch มันก็ไม่ได้คงหรอกคือตอนนี้มันคือมันกำลังบูมไงคือ มันกำลังบูมมา Twitch คือเมื่อก่อนมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ไทยตอนนี้ก็ยังไม่มีหรอกแต่อนาคตเดี๋ยวก็มีละ นะ คือตอนนี้ Twitch จะไม่มีเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วคน มันคือมันง่ายอ่ะผมไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงวะคือต้องศึกษาน้องๆต้องศึกษาว่าว่า Twitch มันดีกว่า YouTube ยังไงคือ stream เนี่ยมัน delay ห้าวิอ่ะสมมติห้าวิแปลว่าคุณคุยกับผมเนี่ยผมจะตอบภายในห้าวิ เข้าใจปะมันจะเร็วอ่ะคือผมไม่รู้จะอธิบายไงวะ ว่ามันมันจะเร็วกว่า YouTube อ่ะ อืมคือ YouTube เนี่ยมัน delay ประมาณยี่สิบถึงสามสิบวิถึงสามสิบ มั้งน่าจะ ถึงสามสิบปะไม่รู้ว่าแล้วแต่ว่าแต่คนดี เน็ตดีไม่ดีแล้วก็ตั้ง delay เท่าไหร่ โอเค คลิปนี้ไม่รู้ว่า fail หรือเปล่านะผมว่าอาจจะ อาจจะ fail เพราะไม่ไม่มีไม่มีเพชรเลย โอเค เราเจอเพชรละ ก็นั่นแหละครับคือทั้งหมด Twitch คือผมพูดวันนี้ก็ไม่หมดอ่ะถ้าจะให้พูดอะนะ ก็คือมันก็ไม่ได้เลิศอะไรหรอกครับ แต่คือ สมมติผม สมมติอีกแหละ <laughs> สมมติว่าผมอ่า live stream ใน YouTube เนี่ยผมต้องใช้ bitrate คือ เก้าพัน แต่ว่าผมต้องใช้เน็ตอัพโหลดเก้าเมกต่อวินาที เข้าใจปะแล้วคนดูก็ต้องมีความเร็ว ความเร็วมากกว่ามันก็ต้องมีมากกว่าเดี๋ยวนี้มันก็คงมีมากกว่าหมดแล้วล่ะ คือมันต้องมีความเร็วเน็ตมากดาวน์โหลดมากกว่าหนึ่ง สิบเมกสิบเมกใช่มันต้องมีความเร็วมากกว่าสิบเมกแต่เดี๋ยวมันเดี๋ยวนี้มันมีหมดแล้วล่ะ นะ โอเค โอเคเดี๋ยวเราทำดาบก่อน เอ่อ ทำดาบ บูม บูม โอเค ดาบผมตัดไปแล้ว โอ้ my gosh โอเค เอาเป็นว่านั่นแหละคือทั้งหมดนะครับคือประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเรา ฮะจืด จืด โอเคไม่มีเพชรตรงนี้โอ้โห เกมนี้มันจะ fail หรือเปล่านะครับ รู้รู้สึกเหมือนจะ fail อะ น่ะ เฮ้ยเพชรเพชรเพชรจะทิ้งเพชรจะทิ้งเพชร โอเค ผมต้องการผมต้องการ กระโดด โห ตรงนี้โอ้โห โอ้โห ดูสิโอ้โห ไม่มี เอ่อผมคิด Hmm, dude. Okay, it's okay man. It's it's okay man. โอเคเดี๋ยวเราเอา redstone อ๋อ obsidian สิบนาทีผ่านไปนะครับ ได้อะไรมาบ้างเรา <laughs> ไม่ได้อะไรเลย เราไม่ได้อะไรเลย โอเคสามโอเคผมต้องการ diamond มากกว่านี้ฮะไม่มีว่ะ ไม่มี ขุดมีหนึ่งเม็ด ไม่มีว่ะ โอเค ไม่ดีเอาเลยครับเดี๋ยวเอาชักเริ่มไม่ดีแล้วผมคิดว่าเราควรรีบทำ โอเค ตรงนี้ผมก็จะ speed speed ตัวเอง โอ้ไม่ได้ทำชุดเลย stone โอเค โอเคครับไปต้องรีบต้องรีบ ทองมีหกมียี่สิบหกนู่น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 เออขุดดิหนึ่งสองเออ นี่แหละ สุดยอดอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค เยี่ยม สวย ดีอึ๊บโอเค เราต้องลงอีก แล้วตรงนี้เรามาแล้ว โอ้โห โอเคครับ เราทำอ่ากางเกง แล้วก็หมวก โอเค นี่คือสีส้มนะครับเอา infinite ตัวนี้ เป็นสีส้ม holy โอเค Nether ครับ คือฝีมือกากมากครับผมไปติดเกมพวก พับจี พวก Overwatch อะไรเงี้ย <laughs> ผมไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนต้องใจเอ้ยตกใจ โอเค ตอนนี้เหลือ player อีกไม่กี่คนครับ น้อยละ เราทำดี เราทำดี เรา good game คือผมอยากเล่น Bed Wars นะ ในโอเคผมคิดว่าเราควรเข้าไปด้านในโอเคแล้ว stone มีแล้ว ขวด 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 ขวดเรามีแล้ว โอเค Nether Nether we have to go we have to go now ออกไปโอเคเดี๋ยวเราค่อยออกมาอุ๊บอุ๊บอุ๊บอู้ออกไป โอเค โอเค เข้า Nether ครับ ตายตายตายก่อนตายก่อนโอเคสองให้เราเข้าดูนี่ดูนี่ดูนี่พันพันโอ้โห มีแต่พันไม่เอาเก็บไปเฮ้ย water git เหรออ้าวโอเคต้องการอีกอันหนึ่งโอ้โหยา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 เฮ้ย โอเค เยี่ยม power อือหือ สดชื่น โอเค เรา enchant ก่อน เออ เดี๋ยวเราผมจะทำไอ้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ครบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำ หรือทำเลยวะ ทำเลยดิ เอ่อ protect efficiency oh my gosh โอเค ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เอ็นนั่นนี่ดิ เรารองเท้า มารองเท้า โอเค sharpness อือฮึ protect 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 Thai protect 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 โอเค เอ่อ ทิ้งอะไรดีครับ ทิ้งสโตน ทิ้งอันนี้ โอเค คุ้มค่าไป เก็บไว้ เออผมคิดว่าผมควรออก ออกมา โอเค เยี่ยม อ่ะ ตรงนี้แหละที่เราจะ enchant กัน โอเค เราทำ strength ครับ ท่านผู้ชม strength หนึ่งสองสาม บูม หนึ่งสองสาม บูม โอเค ใส่พวกหมวกใส่ทุกอย่างไปก่อน โอเคครับ หนึ่งสองสามสี่ อันนี้คือ เราจะทำดาบไฟกัน โอเค รับชับสองว่ะ เอาเว้ย รับชับสอง มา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  Breaking ไอ้ห่าไม่มีอะไรดี Sharpness Unbreak Knockback โอ้โห Power เอา Sharpness Knockback Bane of Arthropod Sharpness เอาเมื่อกี้กูไฟ ไฟอะไร นี่ไงแปดเวล ขอร้องละ เป็นไฟปกติ Yes we got this boy we got this เราได้แล้ว เกมนี้เรา win ละ เกมนี้ win ไปครึ่งหนึ่งละ เดี๋ยวแค่ฝีมือแล้วตอนเนี้ย ชุดมา Protect สอง ชุดมา Protect สอง ชุดมา Protect สอง ชุด โอ้โห Full Protect สองว่ะ ดูหนึ่งสอง Full Protect สองครับ เรียบร้อย ต่อไป เอ่อดาบ ปึ๊บปึ๊บ sharp สาม ใช้ไฟนี้เท่าไหร่เจ็ดเวลโอเค เจ็ดโอเค sharpness โอเคเรา ตอนนี้เราทำ แบบปกติครับ เรา enchant แบบปกติได้ละพอเราได้ดับไฟแล้ว เอ่อ protect เยี่ยม ไม่มี protect โอเค โอเคเราไม่ต้องการแล้วพวก sharpness sharpness สองโอเคเราต้องการ sharpness อีกอันหนึ่ง sharpness ไม่มีนะ protect โอเค protect protect สอง โอเค เกมนี้ win win นะ win win นะ โอเค ไปเวลครับ ฟาร์มเวลตอนนี้ อืมผมคิดว่าไปฟาร์มในนี้ไม่โอเคว่ะ ไปฟาร์ม ฟาร์มเออฟาร์มนี่ดีกว่า Holy shoot เอ็นวิวแตกไปแล้ว เปลี่ยนเอ้ย เด็กเลยตอนนี้ ยี่สิบครับ เล็ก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  เล็ก เจอเพชรอีกแล้ว ผมไม่เอาผมผมต้องการเวลอย่างเดียวเลย ผมต้องการเวลอย่างเดียว เล็กเล็กเล็กนี่ไง อึ๊บอึ๊บ เราต้องได้ เกมนี้ต้องได้ เราพลาดมาหลายเกมแล้ว โอเค ลดสักทีดิน้ำเนี่ยระดับน้ำทะเลเนี่ย โอเคครับ โอเค มาดูสิ โอ้โห เดี๋ยวนี้รับรับแล้วนี่แล้ว ผมต้องการเวล อ๋อผมทิ้งอันนี้ไปเหรอ ไม่ใช่ Anvil ดิ ตัว Enchantment ห้าเวล <laughs> ไม่ไม่ไม่พอ เราได้แค่ sharp สาม เราได้แค่ sharp สาม ใช่ครับเราได้แค่ sharp สาม อืม เวน ไม่เป็นไร เก็บเวลไปครับได้ sharp สามดูที่ sharp สามจะบวกได้ไหม ไม่ถ้าได้ sharp สี่ไฟนะมันจะอะไรที่ดีมากครับแต่เราพลาด อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้โหแอปเปิลเรามีสี่ลูกเท่านั้น ต้องบวกต้องบวกเท่าที่มีครับเท่าที่ฉันมี โอเค ดับไฟนะครับ ท่านผู้ชมครับดับไฟนะครับ โอ้โอเค โอเค โว้ โว้ no โอเค ได้มาห้าลูก ต้องการน้ำ I need water I need water โอเค โอเคครับเราหาคนต่อไป เกมนี้ไม่น่าจะได้คิวอยู่ Holy shit โอเค grappling อืม อืม no ผมมี speed แต่ผมตีแบบอันนี้ไม่โดน โอเค โอเคโดนละ Holy shit Holy shit Okay dude โอเค แอปเปิลผมมีสองลูก ไปตัวอื่นดีกว่า <laughs> ไปตัวอื่นดีกว่าดาบแม่งแรงเกินครับ โอ้โห แม่งดูชุดดิ โอ้ย ผม protect สามแล้วเนี่ย นี่ขนาด protect สามแล้วเนี่ย protect สามอ่าท่อนท่อนกลางเออเรียกท่อนกลาง ท่อนกลางเรา protect สามแต่ protect สอง เอ่อ ผมคิดว่าผมควรจะหาคนเจอบ้างนะ The fuck ผมยังไม่ได้บวกเลย โอเค No น้ำ ผมเกลียดน้ำอย่างเงี้ยแหละ No please แก๊ปโอเค โอเคเท่านี้ก็พอละ เท่านี้ผมพอใจ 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 ผมพอใจมากๆ เท่านี้ผมก็พอใจ โอ้ทองแบบ หืม โอ้ my gosh my gosh yes ชนะ อืม จี จี โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ Have a good day ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ถ้าผมชอบสามกากความผมวันเยอะเลยเนี่ยแต่แบบชนะว่ะ Good game.